พี่ขอให้สอบผ่านนะ
เออ จับมือพี่เขาก็ได้ เออ นี่ เออ อ่ะไปลูกไปอ่ะป.3ไปป.3เร็วๆป.3มา มานะโมไม่มาก็เข้าห้องไปเลย เออ ไปลูกไป มากอดพี่เขาหน่อยเนี่ย ยังไม่กล้านะน้องดารินกับไข่มุกยังไม่กล้าแสดงออกเท่าไหร่จับไปยังไม่คล่องเดี๋ยวก็เก่งขึ้นเดี๋ยวก็เก่งขึ้น โชคดีนะป้านะ บอกป้า โชคดีนะป้า
ขอให้สอบผ่านสอบได้นะ
เออ ขอให้สอบผ่านสอบได้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบนะครับ เออ จับมือพี่เขาก็ได้ อะไร อ่ะป.4มา เนี่ยป.4กระปุกกับเจด้าเนี่ยจะสนิทกับพี่ๆไปเลยลูกเข้าห้องเลย ว่างๆมาเยี่ยมหนูด้วยนะ ถ้าหนูว่างหนูจะซื้อหมากกับพลูไปฝาก โอเค อย่าซื้อยาเส้นไปให้นะคะ
เรียนนะ
แล้วกระซิบข้างหูพี่ปิ๊งด้วย แล้วหนูจะซื้อบัตรคาร่าไปให้ค่ะ จะได้มีเป็นของตัวเองไม่ต้องไปยืมชาวบ้านเขา
ขอให้สอบได้นะตั้งใจเรียน
เออกระซิบพี่พันธุ์ด้วย พี่พันธุ์เวลาแต่งหน้าให้พี่วุ้นนะลดแก้มลงหน่อย